สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเดินทางไปตึกใบหยกกันนะคะ โดยชั้นที่เราไปนะคะเป็นชั้น 79 ราคา 1,350 บาท มีอาหารให้เลือกหลายสัญชาติเลยค่ะ อาทิเช่น อาหารจีนก็จะเป็นพวกเป็ดปักกิ่ง ติ่มซำ ซาลาเปา หมูหันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดจะมีกุ้งแม่น้ำเผา ปลาหมึกย่าง ปลาหมึกลวก ปูนึ่ง หอยนางรม หอยแมลงภู่ และยังมีแซลมอนซาซิมิด้วยนะคะ และอีกหนึ่งทีเด็ดค่ะ จะเป็นชาบูน้ำตก มีทั้งเนื้อวากิวและหมูคุโรบุตะค่ะ เขาจะทำสดใหม่แบบร้อนๆให้เราชิมเลยค่ะ และยังมีรายการอาหารอีกมากมายเลยนะคะ แถมยังมีของหวานมาให้เรารับประทานด้วย เช่น ผลไม้ เค้ก และไอศกรีมค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ คือมีพี่ๆมาเซอร์ไพรส์วันเกิดร้องเพลง Happy Birthday ให้เราด้วยค่ะ ไฮไลท์เด็ดเลยนะคะ อันนี้ใครที่มาห้ามพลาดเลยคือชั้น 84 นั่นเองค่ะ จะเป็นการหมุน 360 องศาดูวิวรอบเมืองค่ะ และนี่คือรูปที่เราได้ค่ะ
I just kept it to myself. I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore. And if you're creeping, please don't let it show. Oh, baby, I don't wanna know.